สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม Malagorman และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Last Junior of Paul และก่อนจะรับชมคลิปนั้น ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ ใครจะรู้แล้วว่า โลกอนาคตปัจจุบันนั้นจะมาถึงจุดสิ้นสุดในไม่ช้า เมื่ออุณหภูมิได้เพิ่มสูงขึ้น สัตว์ป่าจำนวนมากก็ทยอยสูญพันธุ์จนแทบไม่เหลือ ไม่ใช่แค่นั้น แต่รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ เช่นน้ำ ป่าไม้ และแหล่งน้ำที่กำลังจะขาดแคลนอย่างน่ากังวล ท่ามกลางความยากลำบากนั่นเอง จู่ๆดาวเคราะห์สีแดง หรือที่เรียกกันว่าพระจันทร์แดง ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันนับเป็นพลังงานแห่งใหม่ที่ช่วยต่อชีวิตมวลมนุษย์ และแร่ธาตุของมันก็ยังเป็นต้นกำเนิดเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สิ่งนั้นถูกเรียกว่าลูมินาทว่านับวัน มนุษย์กลับใช้พลังงานนั้นอย่างฟุ่มเฟือย โดยไม่รู้เลยว่า ดาวเคราะห์ที่ว่านั้นได้เปลี่ยนแปลงวิถีวงโคจร และกำลังจะพุ่งเข้าชนโลก ตอนนี้จึงมีเพียงนักบินอวกาศคนเดียวเท่านั้น ที่จะหยุดยั้งมันได้ ผู้เป็นความหวังใหม่มีชื่อว่า พอ ดับเบิลยู อาร์ ลูกชายคนเล็กของเฮรี่ ผู้ก่อตั้งสเปซที่คิดค้นแหล่งพลังงานลูมินา แต่ก่อนจะเริ่มภารกิจไม่กี่ชั่วโมงนั่นเอง จู่ๆชายหนุ่มก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันก็สร้างความกังวลให้กับคนทั้งโลก พวกเขาใช้หุ่นยนต์และพลกำลัง ออกตามหาพ่อทันที และก็ดูเหมือนว่าชายที่กำลังโดนไล่ล่า ก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลสักเท่าไหร่ เขายังอยู่ในเขตเมืองที่กำลังล่มสลาย และกำลังวางแผนออกไปนอกกำแพง ซึ่งเป็นเขตห่วงห้าม ด้วยความโชคดีของพอทำให้เขาได้เจอกับชายที่เสนอขายรถให้พอดี รถยนต์สุดไฮเทคจึงได้โลดแล่นออกไปตามถนนเดียวนั้น พร้อมกับวาดรูปป่าในมือ ซึ่งนับเป็นเบาะแสเดียวที่เขากำลังตามหามัน กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบัน ชายหนุ่มกำลังเจออุปสรรคครั้งใหม่ เมื่อแบตเตอรี่รถยนต์เสียหาย ไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ มิหนำซ้ำ โดรนตรวจตราก็ดันพบตัวเขา พอนั้นไม่รอช้า เขาฉีดยาประจำตัวเพื่อให้มือหายสั่น แล้วจัดการสอยมันร่วงทันที ต่อจากนั้นเขาก็ได้เจอกับเอลมา เด็กสาวเจ้าของร้านสะดวกซื้อ เธอบอกว่าที่นี่มีแบตเตอรี่ขาย แต่ต้องรอไปอีกสามวัน ระหว่างนั้นเด็กหญิงก็ได้ให้ของแถม เป็นเข็มขัดหน้ายิ้มสีเหลือง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากนี้ข่าวก็ได้รายงานว่าทางการนั้นเริ่มแผนส่งกระสวยอวกาศไปทำลายพระจันทร์แดง นำโดยเอเลียสหรือพี่ชายของพอนั่นเอง ซึ่งการถ่ายทอดสดชัดเจนว่าเอเลียสทำภารกิจล้มเหลว ยานเสียการควบคุม จนในที่สุดมันก็ตกมาที่พื้นผิวอย่างไม่เป็นท่า แล้วจากการสูญเสียครั้งนี้ มันก็ส่งผลให้พอคิดถึงแม่ที่ตายจากโรคร้าย เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กขึ้นมา ทั้งด้านเอลมา เธออาศัยอยู่กับพ่อขี้เมา ชอบทำร้ายร่างกายเมีย จนหญิงสาวเลือกที่จะหนีไป ทิ้งให้เด็กหญิงอยู่กับพ่อที่แสนเกลียด ในวันนี้นี่เอง ที่เธอได้เห็นประกาศตามหาพ่อจากโทรทัศน์ เอลมาก็เลยตัดสินใจ เดินไปหาชายหนุ่มและบอกว่าเธอจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับถ้าตัวเขานั้นยอมพาเธอหนีไปด้วยแน่นอนว่าหลังจากพ่อปฏิเสธเด็กหญิงก็ไม่ลังเลที่จะแจ้งเบาะแสไปยังทางการส่วนเอเลียสที่ใครๆคิดว่าเขานั้นตายไปแล้วเขาก็ดันมีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อหลังจากชีพจรหยุดเต้นไปหลายชั่วโมงดูเหมือนว่าพลังจากสนามแม่เหล็กได้ทำปฏิกิริยากับ ดี เอ็น เอ จนมันกลายพันธุ์ขึ้นมามันทำให้เขามีพลังจิตแต่ก็แลกกับการที่ตัวตนของเขาต้องเปลี่ยนไปเอเลียสบอกกับพ่อว่าเขารู้สึกผิดที่ทำภารกิจล้มเหลวซึ่งถ้าเป็นพ่อเขาคงจะทำได้ดีกว่านี้น้องชายของเขามักจะมีความกล้าหาญและเป็นลูกคนโปรดมาโดยตลอดและเอเลียสเองก็ไม่เคยบอกใครว่าเขาอิจฉาน้องมาตั้งแต่เด็กแล้วทั้งฝั่งของแอลมาที่ได้แจ้งเบาะแสได้ไม่นานพวกหน่วยตรวจตราก็มาถึงที่โชคดีที่พอซ่อนตัวได้ทันก่อนที่จะโดนเจอตัวแต่การซ่อนตัวพรุ่งนี้นั้นยากกว่านี้มากเพราะเขาเห็นกับตาว่าเอเลียสตามมาถึงร้านสะดวกซื้อตัวเอเลียสนั้นรีบตรงไปถามหาพอจากพ่อของแอมมาทันทีซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พอแอบขโมยแบตเตอรี่รถยนต์ของเขาไปในขณะที่เอเลียสไม่รู้ตัวนั้นเขาก็ได้จ้องไปที่พ่อของแอมมาก่อนจะใช้พลังสะกดจิตเพื่อให้เขารู้สึกผิดที่เคยทำร้ายครอบครัวและในที่สุดชายแก่ก็เลือกจะจบชีวิตตัวเองโดยที่แอมมาเธอก็เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเธอกรีดร้องตลอดทางก่อนจะไปเจอกับพอที่ขับรถผ่านมาพอดีพวกเขาทั้งสองจึงออกเดินทางที่ไม่รู้จุดหมายไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเอเลียสนั้นได้ส่งเครื่องบินติดตามไปด้วยความจริงแล้วพอเองก็ไม่อยากให้เอลมามาเสี่ยงอันตรายไปกับเขาด้วยหรอกชายหนุ่มจึงไล่เธอไปหลายครั้งแต่เอลมาก็ไม่ยอมไปเธอยืนกรานว่าเธอไม่มีที่ไปแล้วนั่นจึงทำให้พอยอมใจอ่อนขึ้นมาบ้างและในคืนนั้นพอก็ได้ฝันถึงอดีตในวัยเด็กอีกครั้งเขาพูดกับเอเลียสว่าเขาเห็นเอเลียสในนิมิตพร้อมกับประโยคกำกวมที่ว่ามันคือนายที่ไม่ใช่นายทุกอย่างทำร้ายนายเหมือนว่านายนั้นได้ตายไปแล้วพอเริ่มวันใหม่สองเพื่อนร่วมทางจำเป็นก็ดันเจอเข้ากับด่านตรวจแอลมาจึงต้องสวมบทคนขับก่อนจะให้พอซ่อนตัวอยู่ข้างนอกแทนเรียกได้ว่าการเบี่ยงความสนใจของเด็กหญิงมันใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเขาผ่านมาได้จนกระทั่งมาถึงร้านอาหารข้างหน้าพอใช้เวลานั้นโทรกลับไปหาพ่อว่าห้ามยุ่งกับพระจันทร์แดงแต่ก็อย่างที่รู้กันว่าพ่อนั้นไม่มีวันเชื่อเขาบทสนทนาจึงจบลงแค่นั้นทว่ายังไม่ทันได้วางสายผู้ตรวจตราก็มาถึงตัวพอเสียแล้วทั้งสองซัดหมัดกันนัวเนียก่อนจะจบลงที่พอเป็นฝ่ายเสียเปรียบทางแอมมาเองก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆเธอหยิบปืนขึ้นมาขู่เปิดโอกาสให้พอจัดการศัตรูได้สำเร็จจากประสบการณ์ที่เจอร่วมกันทำให้พอเริ่มสนิทใจกับเด็กหญิงมากขึ้นในตอนนั้นเขายอมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เธอฟังว่าอันที่จริงแล้วจุดประสงค์ของการหลบหนีครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อต้องเล่าย้อนไปในตอนเด็กที่เขานั้นโดนฟ้าผ่า มันจึงทำให้พอมีพลังอย่างรู้อนาคต เขามักจะมีนิมิตแปลกๆ จนต้องวาดมันเก็บไว้ในสมุดวาดภาพ จากอนาคตที่เห็นทำให้เขารู้ได้ว่าการทำลายพระจันทร์แดงไม่ใช่ทางออก ทว่าหลังจากที่เขาบอกพ่อไปแบบนั้น พ่อกลับคิดว่าเขามีอาการทางจิต นั่นจึงทำให้พ่อต้องใช้ยารักษามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเอฟเฟกต์ของยานั้นก็ดันส่งผลกระทบต่อความทรงจำ เขาจำไม่ได้แล้วว่ารูปที่เขาเคยวาดมันหมายถึงอะไรกันแน่ สิ่งที่จำได้มีเพียงว่าการทำลายพระจันทร์แดงต่างหากที่จะเป็นจุดจบของโลกใบนี้ และเขาก็เชื่อว่าคำตอบที่กำลังตามหามันอยู่ในป่า มันเหมือนภาพจากนิมิตที่เขาพกติดตัวไว้เสมอ หลังจากพอและแอมม่าออกไปได้ไม่นาน เอเลียตก็ตามมาถึงร้านอาหารที่อยู่ในสภาพเละเทะ เขาเข้าไปคุยกับหญิงเจ้าของร้าน และใช้พลังอ่านใจจนรู้ว่าเธอเพิ่งจะฆ่าสามีไป นั่นจึงทำให้พลังสะกดจิตถูกนำมาใช้อีกครั้ง ก่อนจะจบลงด้วยการที่หญิงสาวรู้สึกผิดจนฆ่าตัวตายเหมือนเคย วันต่อมา เอเลียตก็ดูสัญญาณจากเครื่องติดตาม จนตามพวกพอมาทัน เรียกได้ว่ารถทั้งสองคัน ขับไล่ล่ากันติดๆ ก่อนจะเข้าไปหยุดในพายุแม่เหล็ก ที่ต่างคนต่างไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น และระหว่างทาง พอก็ได้ทำลายเครื่องติดตามทิ้ง ปล่อยให้เอเลียตพลัดหลงไปอีกด้าน ในตอนนี้พอและเอม่าก็ได้เจอกับโรงหนังที่ถูกทิ้งร้าง พวกเขาเข้าไปข้างใน ที่กำลังฉายสารคดีสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นภาพป่าเขียวขจีก็ได้ปรากฏขึ้น แน่นอนว่ามันเหมือนรูปวาดที่เขามีติดตัวมา สิ่งที่เห็นนั้นมันนำพาความรู้สึกผิดหวัง ว่าจริงๆแล้วป่าที่เขาตามหา แท้จริงมันกลับเป็นภาพในหนังสืออย่างนั้น หรือจริงๆแล้วที่พ่อบอกว่าเขาอาจจะเป็นบ้า มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่แอลมาที่ได้ฟังเธอไม่คิดแบบนั้น เธอบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ เพราะทุกอย่างมันต้องมีความหมายแน่ๆ ในตอนนั้นพวกเขาจมอยู่กับความคิดหนึ่งวันเต็มๆ และในเช้าวันใหม่ พอก็เพิ่งรู้ตัวว่าเขาโดนพวกเอเลียตล้อมเอาไว้หมดแล้ว ในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันทันที จนเอลมาได้รับบาดเจ็บ พร้อมกับที่พอขับรถหนีออกมาได้ ทันใดนั้นรถของสองพี่น้องก็ได้บินไล่ล่ากันบนท้องฟ้า ก่อนที่มันจะกระแทกตกลงมาอย่างแรง คราวนี้พอจึงได้เผชิญหน้ากับเอเลียตตรงๆ ซึ่งคนเป็นพี่ชายก็ได้สารภาพว่าเขาอิจฉาน้องชาย เพราะขนาดตอนแม่กำลังจะตาย เธอก็เอาแต่เรียกหาพอ เอเลียตเลยใช้พลังสะกดจิต ให้พอจบชีวิตตัวเอง เหมือนที่เขาเคยทำกับคนอื่น ทว่าในจังหวะที่กำลังจะลั่นไกนั่นเอง จู่ๆสติของพอก็กลับมาทันท่วงที พร้อมกับเปลี่ยนวิธีกระสุนไปที่เอเลียต นั่นจึงเป็นอันว่าเอเลียตเป็นฝ่ายตายคาที่แทน ส่วนพอก็เหมือนจะจำบางอย่างได้ เขาจึงแบกเอมม่าออกไปกลางทะเลทราย เดินไปยังหลุมศพของผู้เป็นแม่ ที่ซ่อนสมุดวาดรูปของเขาในวัยเด็ก หลังจากเปิดดูรูปทั้งหมด มันก็ทำให้เขาเข้าใจอะไรบางอย่างว่า เขาจะหนีต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ชายหนุ่มจึงตัดสินใจ กลับไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้น หลังจากนั้นกระสวยอวกาศจึงถูกส่งออกไปในวันนั้น โดยมีพอเป็นคนควบคุมยาน และเขาใช้เวลาไม่นาน ในที่สุดก็ทำสำเร็จ ยานของเขาเข้าไปในสนามแม่เหล็กที่ไม่เคยมีใครเข้าไปได้มาก่อน หลังจากที่สนามแม่เหล็กถูกทำลาย ภารกิจต่อไปก็คือการวางนิวเคลียร์บนดาวเคราะห์แดง แต่แล้วในจังหวะนั้น พอก็เกิดกลับเปลี่ยนใจ แน่นอนว่าเขาไม่มีทางทำลายพระจันทร์แดงทิ้งแน่ๆ และในตอนนั้นเขาก็ได้ติดต่อเข้าไปหาพ่อ และก็บอกกับพ่อว่าให้เชื่อเขาในครั้งนี้ และนั่นก็คือคำพูดสุดท้ายของพ่อ ก่อนที่เขาจะเปิดระบบทำลายตัวเอง แต่ทว่าก็น่าประหลาดที่หลังจากนั้นไม่นาน ดวงจันทร์แดงก็เริ่มโคจรออกจากโลก เป็นอันว่าภารกิจช่วยมนุษย์ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ทั้งด้านของแอมมาที่ได้รับการรักษาเรียบร้อย เธอก็ได้เปิดดูสมุดวาดรูปของพ่อ และนั่นมันก็ทำให้เธอเห็นด้วยว่า ภาพวาดทั้งหมดล้วนเป็นอนาคตของเขาเอง ทั้งรูปเข็มกลัดหน้ายิ้ม รูปรถยนต์ที่ใช้เดินทาง หรือรูปในโรงหนัง และรูปที่เขาไปทำภารกิจระเบิดดาวเคราะห์ดวงแดง แล้วก็จบลงด้วยสละชีวิต ซึ่งอนาคตเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้ว และมันก็เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยโลกเอาไว้ได้ แอนมานั้นเธอได้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นาน แล้วเธอก็ได้เปิดดูรูปสุดท้ายบนสมุดของพอ ซึ่งมันเป็นรูปของใครบางคนที่กำลังยืนกางร่มอยู่อย่างโดดเดี่ยว และแน่นอนว่ามันไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะไม่กี่นาทีต่อมาร่มสีแดงก็ได้มาอยู่ต่อหน้าเธอ และเรื่องราวของน้องชายจอมดื้อกับพี่ชายซื่อบื้อขี้อิจฉาก็ได้ตัดจบลง และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ให้ Malagorman ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ